สวัสดีครับผมโจเกษตรชาวเรานะครับวันนี้ผมพาออกมานอกสถานที่หน่อยนะครับเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ผมมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะทำมากๆอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งแปลงนี้ ต้องบอกก่อนว่าผมมีพื้นที่ไม่มากนะครับก็อยู่ประมาณสัก7ไร่นะครับแต่ว่าแบ่งเป็นในส่วนที่เป็นขุดสระนะครับแล้วก็ เป็นที่จอดรถด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยเหลือโดยประมาณแล้วเนี่ยมันก็เหลือประมาณ5ไร่ทีนี้ในแปลงนี้จะเป็นต้องบอกก่อนว่า เดิมทีแปลงนี้จะเป็นแปลงนานะครับแล้วก็ มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ลุ่มนะครับหรือพื้นที่ที่ไม่มากนะครับอาจจะ 2-3 ไร่แล้วแต่ลองปรับประยุกต์ดูนะครับซึ่งแปลงนี้ผมมีความตั้งใจคือ ผมจะปลูกพืชเนี่ยนะครับ3ชนิดในแปลงเดียวกันนะครับ ผมจะลงเป็นพืชเมนหลักก็คือ ทุเรียนนะครับซึ่งจะเป็นทุเรียนหนามดำซึ่งเอามาเนี่ยแบบ เพิ่งเอามาแบบใหม่ๆและลงนะครับ2ก็คือ มีฝรั่งครับฝรั่งเป็นฝรั่งกิมจูเนาะนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นมะละกอนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันอยู่ด้วยกันได้ไหมผม ทดลองทำตรงนี้ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็ลองไปศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับจุดที่ผมตั้งก็คืออย่างแรกคืออยากให้เพื่อนๆว่า ถ้าเราจะหลังจากนี้ไปประมาณสัก8เดือนถึง1ปีเนี่ยเราจะมีรายได้จากฝรั่งเนี่ยทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละอย่างน้อยก็2วันนะครับแล้วก็มะละกอฮอลแลนด์เนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะมีเก็บสัปดาห์ละประมาณ1ครั้งโดยประมาณนะครับซึ่งฝรั่งลงตรงนี้ประมาณ 1,000 ต้นนะครับมะละกอประมาณ 1,300 หลุมนะครับแล้วก็ทุเรียนเนี่ยประมาณ200กว่าต้นนะครับประมาณ250นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ พอเราวางแบบนี้เสร็จเนี่ยผมก็จะลงในแปลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ผมปลูกยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะก็จะแบ่งเป็น ในแปลงเนี้ยผม ให้เห็นก็คือผมไม่ได้ลงทุนใช้งบอะไรมากนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นว่า มันก็เริ่มจากที่เราอาจจะ บางคนอาจจะไม่พร้อมก็ได้บางคนอาจจะพร้อมก็ได้แต่ให้เราเห็นว่าผมก็เริ่มจากที่ เอาแบบที่มันพอที่เราพอจ่ายได้หน่อยๆเนาะก็เริ่มเห็นภาพก็คืออย่างแรกคืออย่างเช่นทุเรียน ตรงเนี้ยบางท่านลงไปแล้วหลายๆท่านเนี่ยลงไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ายอดมันไม่ค่อยแตกเห็นไหมนะครับปัญหาใหญ่ก็คือระยะแรกสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เก่งอยู่แล้วก็เราไม่ว่ากันแต่อันนี้คือสำหรับคนที่กำลังเริ่มนะเหมือนผมอ่ะ นั่นคือใครที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆเนี่ยนะครับปัจจัยแรกคือทำไงก็ได้ให้รากกับดินเนี่ยนะครับให้มัน เข้าหากันเร็วที่สุดนั่นหมายความว่าให้เขาฟื้นเร็วที่สุดนะเพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆที่ ลงไปแล้วนะครับก็ให้ใช้พวกฮิวมิกนะครับช่วยนะครับ หรือเป็นปุ๋ยอะมิโนต่างๆที่มันเป็นอินทรีย์เนี่ยไปช่วยกระตุ้นรากนะครับหรือจะเป็นฮอร์โมนเร่งรากก็ได้ช่วยซึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นฮิวมิกนะครับบวกสาหร่ายนะแล้วก็ลดไปแล้ว2รอบนะที่รอบนี้เริ่มแทงยอดแล้วผมก็เลยใช้ขี้งัวอีกส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆดู จะเป็นขี้งัวหมักแบบนี้ที่ผมใช้ประจำ แบบนี้นะผมก็จะใส่ไปรอบๆต้นหนึ่งเฉลี่ยก็สัก 2-3 กำมือเอาความพอใจว่าอะไรอันนี้บดละเอียดแล้วหมักด้วยไตรโคเดอร์มาหมดแล้วแล้วก็ หมักด้วยความร้อนแล้วผมก็จะใส่ประมาณอย่างเงี้ยครับต้นหนึ่งประมาณสัก 2-3 กำมือโดยประมาณนะครับ ผมก็ใส่ประมาณนี้ เอาความพอใจว่าเลยอันนี้เสร็จแล้วอย่างเงี้ยจบนะครับ อันนี้ทุเรียนที่เราเห็นเนี่ยผมเพิ่งจะลงได้ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆจะเข้าอาทิตย์ที่3ยอดก็เริ่มแทงแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกระตุ้นรากต่ออีกนะครับ ทีนี้หันมาส่วนนี้ก็จะเป็น ในแปลงเดียวกันระหว่างทุเรียนเห็นไหมครับ คือระหว่างทุเรียนตรงเนี้ยมาหามะละกอเนี้ย ผมก็จะมีระยะปลูกตรงเนี้ยก็จะมีลงทุเรียนอยู่นะครับเหมือนกัน ก็ทุเรียนผมลงเป็นระยะประมาณ6เมตรนะครับ6เมตร แล้วก็ระหว่างมะละทุเรียนเนี่ยผมจะลงมะละกอ2หลุมนะครับ2หลุมเลยนะอย่างที่เราเห็นแบบเนี้ยนะครับ มะละกอนี่เพิ่งจะลงได้ประมาณ7วันครับนะ7วันที่เราเห็น แบบนี้นะซึ่งตรงนี้ผมก็จะเริ่มใส่เป็นพวกมูลวัวก็ใส่แบบนี้ไปเลย ใส่แบบนี้ไปเลยผมก็ใส่ไป เป็นลักษณะแบบนี้ครับใส่ไปแบบนี้อันนี้ทุเรียนก็เริ่มมีปลีใบเหมือนกันที่เราดูส่วนฝรั่งเนี่ย แทงยอดแล้วนะครับที่เราดูเห็นนะอย่างเงี้ยฝรั่งแทงยอดละ เห็นไหมครับอันนี้ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะตั้งแต่ปลูกมา หลักๆคือใช้ฮิวมิกสาหร่ายแล้วก็ ฮิวมิกสาหร่ายพ่นกระตุ้นรากเป็นหลักเนาะอันนี้ผมจะ เริ่มใส่มูลวัวเป็นหลักละก็คือต้นหนึ่งสัก2กำมือ3กำมือใส่เลย เอาความพอใจว่าเลยผมใส่ไปเลยนะครับเพื่อเร่งโตอย่างเดียวเลยแล้วก็ จะมีการพ่นกระตุ้นรากต่อนะครับอันนี้ให้เราเห็นภาพว่าในแปลงที่ผมปลูกตรงเนี้ยเพื่อนๆลองเอาไป ดูเป็นไกด์ไลน์แล้วก็เอาไปทำดูนะครับซึ่งถือว่าการเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ทีนี้จุดสำคัญคือเริ่มต้นเนี่ย การกระตุ้นรากเนี่ยสำคัญมากนะครับที่จะให้พืชเขาเดินต่อไปเร็วเนาะอย่างในทุเรียนผมก็กระตุ้นในฝรั่งผมกระตุ้นนะครับ ทีนี้มะละกอเริ่มพ่นกระตุ้นช่วยเหมือนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆลองเอาไปเป็นไอเดียนะครับซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งในแปลงนี้ผมจะมีลงทุเรียนนะครับ ฝรั่งแล้วก็มะละกอฮอลแลนด์เนาะลงอยู่ในแปลงเดียวกันแล้วก็ร่องน้ำเนี่ยจะเลี้ยงปลาด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเรามีพื้นที่ไม่มากแล้วเราปลูกอยู่ ในแปลงเดียวกันแบบนี้แล้วเราวางดูว่าเราอยากมีสมมุติเราตั้งว่าเรามี ตั้งโจทย์ว่ามีรายได้ประมาณสักสัปดาห์ละ1ครั้งทุเรียนปีละครั้งนะครับ ถ้าลองแผนแบบนี้ดูแล้วลองดูว่ามันจะได้ไปตามแผนไหมนะครับเพราะมะละกอเนี่ยถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยไม่เกิดโรคไวรัสอะไรต่างๆเนี่ยก็เฉลี่ยก็2ปีถึง2ปีครึ่ง แล้วก็ฝรั่งก็เก็บได้สัก4-5ปีนะครับถึงตอนนี้ทุเรียนน่าจะตามมาพอดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆลองเอาไปลองปรับประยุกต์ดูนะครับ แล้วก็พบกันในครั้งต่อไปท่านไหนที่เห็นดูแล้ว อยากจะแชร์หรือแบ่งปันก็สามารถกดแบ่งปันแล้วก็แชร์ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ